สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ ครัวกระเพราคนบ้านบ้านครัวบ้านบ้านครับ วันนี้มีเมนูใหม่ครับ แกงส้มกุ้ง สับปะรดใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ ดูครับ ส่วนผสมครับ วันนี้เราจะมาตำเครื่องแกงเองนะครับ ไม่ซื้อเครื่องแล้ววันนี้ ลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง ดูนะครับส่วนผสม ก็มีส่วนผสมที่เราจะต้องตำวันนี้ มันก็มีหอม หอมแดงนะครับหอมแดงหั่นประมาณสองหัวแล้วก็ กระเทียมสามหัวเล็กๆครับ มีเกลือ มีกะปิแท้อย่างดีนะครับ มีน้ำตาล ตะไคร้ หั่นครับถ้าเราถ้าเราไม่หั่นเนี่ยเราก็ตำลำบากนะครับเราต้องหั่น แล้วก็มีกระชาย มีผิวมะกรูดขาดไม่ได้แล้วครับคือขมิ้นครับแกงเหลืองแกงใต้ครับแกงส้มครับบ้านเราครับ แล้วก็พริก พริกแห้งพริกแดงจินดาแล้วก็พริกสดรวมกันครับอยู่ที่ความชอบของใครนะครับที่ว่าใครถ้าเกิดใครอยากจะกินเผ็ดมากๆก็เติมพริกไปได้เลยนะครับ เติมเยอะๆครับ นี่น้ำมะขามครับ เอาวันนี้เราจะต้องมาตำกันเองแล้วนะครับ ส่วนผสมของเรานะครับ เติมพริกลงไปก่อน พริกครับ พริกแดงจินดาครับ พริกนี้เผ็ดมากแล้วก็พริกสด รวมกัน แล้วก็มี ข่า กระชาย กระชายครับ ขมิ้นครับ ขมิ้นครับขมิ้นสองหัวครับ ผิวมะกรูด ตะไคร้ครับเพิ่มความหอมหน่อยครับ หอมแดง แล้วก็ กระเทียมโอเค ขาดไม่ได้ครับ เกลือใส่เลย ครับ เริ่มกันตำกันเลยครับ เรามาตำกันเลย ตำให้ละเอียดนะครับแล้วก็ค่อยใส่กะปิเอาเดี๋ยวมาเจอกันครับ ตอนที่มันละเอียดแล้ว เอาละครับตอนนี้พริกแกงของเราที่ตำเริ่มละเอียดแล้วครับ เราก็ใส่กะปิลงไป นี่ครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ตำอีกครั้งหนึ่งครับ ตำให้เข้ากัน อ่า เครื่องแกงของเราตอนนี้ก็ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับเครื่องแกงครับ นี่หยาบๆครับ ไม่ถึงกับละเอียดมาก ขั้นตอนต่อไปครับ ตั้งไฟให้ร้อน ใส่น้ำลงไปพอประมาณครับเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำมะขามด้วย ใส่น้ำพอประมาณต้องเจือเจือน้ำมะขามด้วยนะครับ น้ำมะขามใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่พอประมาณเพราะว่าเราแกง สับปะรดสับปะรดจะเปรี้ยวไปด้วยนะครับ ต้องเจือความเปรี้ยวของสับปะรดด้วย ตั้งไฟให้ร้อน ใส่เครื่องแกงครับเครื่องแกงที่เราตำไว้เมื่อกี้ นี่ครับ ใส่เลย ใส่หมดเลย โอ้เผ็ดแน่นอนครับ งานนี้ปากปิ้นกัน แน่นอน ปิดฝาครับ รอให้น้ำเดือด อ่าตอนนี้เดือดเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เลย สับปะรดครับ ใส่ไปเลย ใบมะขามครับ ใส่ไปเลย สองเปรี้ยวมาเจอกันวันนี้ จี๊ดจ๊าดแน่นอน คนให้เข้ากันครับ ปิดฝาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวก็ใส่กุ้งครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่กุ้งตอนนี้เนี่ยจะทำให้กุ้งเหนียวแล้วก็สุกเกินไปเพราะว่ากุ้งเวลาเจอน้ำร้อนเจอน้ำแกงร้อนๆเนี่ยเขาก็สุกแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วครับ ใส่ขั้นตอนสุดท้ายครับกุ้งครับ โอเค กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ ดูดูดู โอ้โห กลิ่นฟุ้งเลย วันนี้ใช้กุ้ง กุ้งทะเลนะครับกุ้งทะเลครับครึ่งกิโลใส่หมดครับ กุ้งล้วนๆวันนี้เรากินกลับกัน เออ โอ้โห เน้นเน้น เน้นเน้น บ้านนี้ตาลขโมยกันครับ กินแต่กลับ ใส่ไปเลยครับ โอ้โหกลิ่นลอยขึ้นมาเลยครับ เริ่มการชิมแล้วนะครับ เปรี้ยวหวานเค็มมันอยู่ที่ขั้นตอนตรงนี้ อื้อหือ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยครับ ทุกอย่างเป๊ะลงตัว เรียบร้อยครับเมนูวันนี้ ดูครับ เอาละครับจัดใส่จานได้เลย เอาละครับเราลองชิมดูนะครับ เต็มๆครับกุ้ง สับปะรด มา ลองดูครับ อืม เอาละครับ จบเพียงแค่นี้นะครับเมนูนี้ ถ้าชอบ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับเมนูนี้วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ